ค่ะสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่ณบ้านหนองพิมพ์เนาะค่ะเนาะมาทำตามแนวทางให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะไป
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานได้พาทีมงานมาญาติพี่น้องมาบ่ได้มาข่มมาหยัง เพื่อมาขอแนวทาง อยากอยู่เย็นเป็นสุข คันปู่ย่าผู้อยู่นี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นี่สิ่งที่ลี้ลับอยู่นี่ สิ่งใดที่ลูกหลานเฮ็ดผิดพลาดประการใดลูกหลานขอขมาขออนุญาตบาดคำ ขาดตกบกพร่องสิ่งใด ให้พ่อปู่แม่ย่าให้ได้บอกให้กล่าวให้เห็น อยากได้หยังก็ให้บอก ให้เป็นแนวทางให้ลูกให้หลานบางสิ่งบางอย่างลูกหลานอาจจะโง่ปึกหนาสาหัส อาจจะคิดบ่ถี่ถ้วน นั่นก็ขอขมา กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี
มีแค่มันดัง
เอาไปเอาบ่
งามงามเตียเป็ดพอดีเนาะนี่ไง ที่นี้
ชัดเจน
โอมสีดโอมทองสีดบไรทรงอาจสีดบไรประมาทคู่ เห็นห้อยคู่สีดกลมกาบคู่อาบไตสีดบไรอาบเหนือ สีดน้ำพอก็น้ำคู่ สาธุ สา ธุ สา ธุ ฝูงข้าทั้งหลายขอโอกาสอาราธนาลูกข้าเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั้งพระอินทร์พระพรหมพญายมราชพระเศรษฐปะพระมหาประธานเจ้าทั้งหลาย ทั้ง18พระคัมภีร์พระสังคีนีพระรีพังคะจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้มีใจใสศรัทธา มีมาลายังดอกไม้หอมห้วยเฮามาบูชา แห่งพระธรรมเจ้าทั้ง84,000พระธรรมขันธ์ ขอให้พระองค์ได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ ขอพึ่งคุณพระพุทธ ขอพึ่งคุณพระธรรมขอพึ่งคุณครูบาอาจารย์ พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าสาธุ สาธุ สา ธุ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเอ วิมาเน เอเประเท จะคาเมตลุนะคหเนเคหวทุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยคาคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโรอายัมภทันตา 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 พวงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรม ขอให้พระธรรมจงได้โปรดเสด็จลงมานิยมสมพรแห่งฝูงข้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีตาไฟ ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนาลัย ขอโอกาสอาราธนาแก่คุณพระฤาษีนารอดจงได้เสด็จลงมาในยมสมพรแห่งฝูงผาทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหลายเหล่านี้จึงเรียกว่าติเยมัตนัง พุทธจึงตังธรรมะจึงตังสังฆะจึงตัง ขออัญเชิญพระหันตาเจ้าทั้ง18พระองค์ตาเจ้าจงได้โปรดเสด็จลงมา ตาทรงแก่งสรยาน ในขอบฟ้าและแดนดิน อุอะระหังพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์ นิมนต์นิมนต์นิมนต์พุทโธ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  พุทโธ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 โซโซโซโคกาปารา ยาเชเซลิวาโตชายาอาคาคาราเยเอเซลิวาโกโตเทชิยากาโกกังการาวาปาราเยเอสีลัวกวากาเสยอาตังโกโคเตเอเซเซเซียกวาการายาโตทารายาเกเอสรายาโกตังกวราปราเยสียาโตโจชาคารายังกังเคยเทรีเอโซรารายังกังกังกาโปเรเยเสยาจีโกการายังกังการายสีโยโกโตตังกากาเตเจโกตาระยาปาปรายาสะสะสะกะกะตาติโซโยโจจากาการายาตาสะสะสะกะการายังกังเตเจโกโตตารายังกังการายาโซสะสะสะกะกังโกโกโตทิชะไอยะโกโตทิยะกะกะตาโจจาการิอาโตสะระยังกังโคราปปรายาตาสะจะชะเกเยเตเสเสโกโตเตเสเสลาโลลาละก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 ังปังกะกะสะสะอะละละเยโกโตทิชะกะกะเตเตเทเทโซลาลายากากาสาลิยาโตเตเสจักกาโจจาราระยังกังปุริยเสชิชกาตาโซสาการายเฮเสชิโซลาลายากาโตตาเชกากาโปปราเยเสยาโตเตสาลาลาเยเอโตตารายากากาบารายาเสชะเชเฮโตโตเตเชกาการายาคาคังคังคารายาเชโซโลโจจาการายังกังกากากาเชเสเลยาเตโจจาการายาเตสิยากาตาตาพังเฮือนพังซ่านกูกูจีบ่อยอยู่คือกัน ฮะ เอโตทาปราเยสยะอาคังคังคาตาเสยะอากาเตเสยะอเจเสยะกะโตเกเสสลายะกะโตโตทานานังกังกังกาบาชาชิสาลาเยเตโจคาราดาปาสาชิสากาโกเต
โอ้ อันนี้ลูกหลานเด้อผู้ที่มา
เป็นหยังคอยทำไร
คือลูกหลานลูกหลานกับโบลูต้นสายปลายเหตุเนาะ คือลูกหลานมาอยู่นี่คือโดยบ่ได้บอกได้กล่าวก็จริงอยู่แต่ที่ลูกหลานเฮ็ดไปรู้เท่าบ่ถึงการ เฮ็ดสิ่งใดเนาะเฮ็ดจังใดเนาะจังสิ เบาลง
เก่งสว่าคอยเฮ็ดได้
ก็บ่ดอกครับ ลูกหลานก็บ่ได้เก่ง
อยู่มาแต่โดนแต่ดีพากันมาเฮ็ดหมายความว่าจังไดเก่งสันติ
ครับ ก็บ่ดอกครับผมอันนี้คือผมบ่มีหม่องอยู่ไปอาศัยเถียงนาเขาเจ้าอยู่บัดนี้เพิ่นบ่ให้อยู่
เอสาสกวาแต่เสียยาวตัวเชชะเชเชเชโชตาโพฮาซาซาสิอาชิคะโคโคเตยจักาเตยจากาตาเจโกตาเรอาบเราจักขิกาตาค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 าสสโกโต
เถียงนาครับผม
ลูกขอลูกอันขอกินขี้กินเยี่ยวนะ
เตจักกะเต เจกากาปรยสิจักโตทีสังกังกังกาเตเสเชอังเกเสยาโตเทงเจคันกูบ่รีตัวหลานน้อยกูขาชูแล้วนะ
ขอกินขี้กินเยี่ยวเด้อปู่นะ
คันกูบ่รีตัวหลานน้อยกูขาชูทิมแล้ว เป็นหยังคือเก่งแท้
ครับ ลูกหลานเสียสิ่งใดจังสิ
คือทำไร
ให้พ่อปู่ อโหสิให้ลูกหลานลูกปู่อยากได้หยัง
เอเสชิอาโตสังฆคาสชิสกเตสิเจโกโตสังสกปาระเยสิเจโกโตติชะอาตังคากตาเจสาลิเอาตชิเชโกโตติสังกกะคาราลิเอเสยตากา
ปู่อยากได้หยังให้ลูกหลานเฮ็ดหยังให้
เป็นจังได คือพ่อบ่ย่ำทับถึก ผู้อื่นมาพังเฮือนเพซ่านมั่งเฮือนเพซ่านศูนย์บ่
ศูนย์ครับ
คือกัน นะคือกัน
เราเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิให้พ่อปู่ดีใจ
นะ เอสชิกเอาโตเทชะยะอาตาเขาคราปาสสิสกตาชิจะยะโกโตชิจะคเตชิจะกเตชิยะอาตากังคราชิจะโกโตเตเจกตาชูชะระยะกกตาชิจะโกโตเตคัจจิขากตายทิมซื่อๆนะ
สิให้ลูกหลานแก้ไขแบบใดน้อพ่อปู
ที่ขากตายทิมซื่อๆลิตนหลานน้อยกูซื่อๆดอกฉันชูตาย
่ เมตตาลูกหลานเถอะครับ รู้ตนลูกหลานเถอะครับ ลูกหลานบ่ฮู้จักอิหยังสิ่งใดที่ผิดพลาดประการใดกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีอโหสิให้ลูกหลานเถอะ
ฉันชูตาย เอสริอาเตชิยาโตชะชะคเชเชเรเลโลโกโตเชยะอาปาชะชิยาตาเทยะยาตาก็คือกันนะ
ลูกหลานยอมแล้วครับยอมแล้ว เพราะว่าหมวดผมก็
ทำไรกันก็คือกัน
ครับผมขึ้นได้แล้วครับ
อันนี้ลิตวนหลานน้อยซื่อๆ
ครับอโหสิให้ลูกหลานเด้อพ่อปู่ลูกหลานสิตั้งศาลให้
นะ
ลูกหลานสิมันสวดมนต์
สิเฮ็ดให้บ่
สิเฮ็ดให้ครับ
เฮ็ดในสิ่งที่ดีบ่หรือมักที่ไปร่อนเล่คือเก่า
ครับ ลูกหลานสิเปลี่ยนคนใหม่แล้วครับสิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุด
สิ่งที่บ่ดีสิเศร้าสิเลิกบ่ สิมีก็ได้สิทุกข์ก็ได้
ครับลูกหลานยอมมือทุกอันทุกแนวครับยอมแล้วลูกหลานบ่มีหม้องอยู่
ทำไรคักแท้
ลูกหลานบ่มีหม้องอยู่ ลูกหลานยอมแล้วครับ ยอมคักอีหลี
อ่อนหลาบคาบหยาแล้วบ่ให้สิเก่งอีกอยู่ให้สิทำไรอีกอยู่
อ่อนแล้วครับ พอแล้วครับพอแล้ว อย่าให้ครอบครัวผมเป็นหยังทอลูกหลานน้อยลูกเมียเป็นหยังทอคันที่
หลานน้อยคือรีโตนหลานน้อยซื่อๆเด้อ
ครับ ขันสิ่งใดขันพ่อปู่พ่อให้อภัยลูกหลานได้ก็ให้อภัยแน่ลูกหลานยอมหมดแล้วคันที่นั่นอีหลีก็
นั่นละเฮ็ดผู้อื่นก็คือกันบัดนี้เฮ็ดได้
ผมขอรับเอาผู้เดียวเด้อพ่อปู่อย่าให้หลานน้อย
เอา คันนี้มายอมแล้วจังซี่บ่เป็นหยังแต่ว่าคันแข็งนี่บ่แน่นะ
ขอโศกกัน
คันแข็ง
ครับ
นะปู่
นี่สิ มักแบบใดกะไรอันนี้ก็ขึ้นได้โตนหลานน้อยเนาะ
ครับครับ ครับครับครับ
เอสาปาระเยสิเจกตาคงคังคามหานตาเทสาราระยะเคเสชิอาตาโจจาการายังไกเสชิอาตุตาระยังกังกเตชุกขคารายังกังคังคาปรายาเสชะเสโกโตเตเชขคังคังคารายาเชเชโกโตเตเชกเจอาปราริยังปองกตาชิจะโกโตเต เอาวันศีลวันพระบำเพ็ญเพียรภาวนาเอา
ครับ
บ่หาละแต่สีเหลืองดอก สีขาวก็ได้สีไล่ก็ดี
ครับ ครับ ครับ
อยู่ที่ใจอย่าเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีให้เลิกให้ล่า
ครับ ครับ
เด้อ
ครับ
ครับแล้วยังเฮ็ดเอง
เอ้ยให้โชคให้ลาภ
ครับ
นะ
เด้อ
ครับ
เจ้าของเป็นผู้เฮ็ดเอง
ครับ
นะ
ขอโชคขอลาภพ่อใหญ่ปู่
เฮ็ดจังไดได้จังสั้นเฮ็ดดีปฏิบัติดีก็ได้ดีขึ้นมานะ
พ่อได้ตั้งศาล
ครับครับ
เสียให้ดีๆก็เก่าคุณก็ได้
ครับครับ
ถ้าเฮ็ดบ่ดีเสียเลวไหลลงก็เก่าก็ได้
ครับ
นะ
ให้เพิ่นมีโชคเฮือนหลังใหญ่ๆตัว
เอโซสาการายาชีจาโคเทเสยอาตังโคครนันมกาสาธาทีเจ้าคารายังเกสาเยอาโตคังคังเกเจโซราราชาขยาชะโคหาคารายาเจโซรายังกังตา เอาบัดนี้ให้กลับตาลปัดกันนะกลับตาลปัดแบบใด เอาจากเป็นคนเคยเป็นคนซัว นักเลงหัวไม้หัวหมอก็ให้มาเป็นหมอที่ดี
ครับ
แล้วก็สิดีขึ้นเอาลองเบิ่งก็ได้ว่าจะกลับกันบ่
ครับผม ครับ ครับ
แต่ว่าอย่าเฮ็ดคือเก่าคือหลัง
ครับผม
นะจักอันใดเป็นอันใด คือบ่มีไผย่อมไผล่ะ เอสชิโชกตาเขาคาคัมพันตาชิจาจนาคังคงตาชิราริยังเกชิอาตาคงกากตา
แบบใดพ่อปู่แบบใดครับ
เอสาริอาโตคาคาคาสชิชิโกโตติสยากตากาเอ้ยเดี๋ยวก็ดี
เพิ่นสิมีโชค
ว่าแต่เฮ็ดดี
ครับ
เพิ่นมีโชคบ่ล่ะปู่
ว่าแต่เฮ็ดดี
ลูกหลานสิมีโชคบ่พ่อปู่ลูกหลานสิมีมารมาผจญบ่
นะ เฮ็ดดีก็มีละโลด
ลูกหลานสิตั้งใจเฮ็ดสิสร้างครับสิว่าเบียนแบบ ขยันเฮ็ดความดีสวดมนต์
เอาก็แล้วแต่สิเฮ็ดเอา
ครับผม ครับครับ
นะ จากเคยเฮ็ดจังใดมาให้กลับกัน
ครับ
กลับกันแล้วก็ดีขึ้นนะจากที่เลวร้ายลง
ครับ ครับ
เลวร้ายลงจนไปจนปานใดก็คืดเอานะอย่าให้เว้าคัก
ครับ ครับ
เออ
ครับ
แล้วเรื่องซัวนี่จักสิซัวคักปานใดกาบ่อยากให้เว้าบ่อยากเว้าคัก
ครับ
คืดเอา
ครับ
แล้วบัดนี้เคยซัวมาคักๆแล้วเฮ็ดดีคักๆนี่มันสิเป็นหยัง
ครับ
การเฮ็ดดีบ่ต้องอาย
ครับ
นะ
ครับผม
เอสารายาเชชะยาโตเชชะคาปังคังคาสะชิชะโกโตชิชะอตาคังคังการายาเอโซเรยาโปครายาคาโคคาสะชิยโรเรยังกังกเตจะโกโตดาราชกาไตเคยตีหัวดาหมาดาแม่เก็กเคยเว้าบ่ดีเฮ็ดบ่ดีเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีบัดนี้มาเฮ็ดดีมันสิดีขึ้น
ครับ
เด้อ
ครับ
เอโซรารายาเคสาราหังตังโกโหตาชิจะยะโกโตเชจะอาตาโหหรายะติอิชิโลวะกังคังปราจาชิชิโหโตโจจาทิอาติอาโกโรจา
สาธุสาธุสาธุครับผม
เด้อ เด้อ
531บอก
ครับผม
ได้ดีแล้วก็ค่อยเฮ็ดให้ก็ได้
531
อันนี้ปะโถ ปะโถปะโถ
ครับครับ
บ่ย่าน
ครับย่านเนี่ยย่านครับผมยอมทุกอันทุกแนวครับผมห่วงลูกห่วงเมียแห้งครับพ่อปู่
ตัว เอาบัดนี้ก็เอาสา
ครับ
เฮ้ย 531แม่นอยู่บ่เนาะ531สิบ่ได้เฮ็ดอีหลีซะบ่
เฮ็ดก็เฮ็ดผู้ปูว่าแต่ลูกหลาน
นี่เด้อพี่น้อง
มีจตุปัจจัยไสยทานลูกหลานสิเฮ็ดสิสร้างครับสิ่งเดียวที่มันดีๆลูกหลานก็สิเฮ็ด
FC ค่ะอาจารย์ ให้ 531ค่ะ
ยอมครับยอมทุกอันทุกแนวปู
ยอมแล้วแม่นบ่
ยอมครับครับยอมครับครับ
ยอมกะยอมยอมกะสิให้
ครับ
ลองมึงดูว่าสิกลับขึ้นมาดีคือเก่าบ่
ครับ
นะ
ครับผม
เอสชิอาตาโคอาลายาชิยะเกาโตชิชะยังกังโกหาตาชิยะดายังกังโกเตชิชลาลายะเยโสเสยะกะโกคาคาคารารายังกังอาตาเทโทระอิยะเชลูลายากาเอสาริโยวโตโทนันดากากังโกเตอิสิริอะทะคะคตาโคระยะเยเซอาลายังกังโกตาชิอาริยกาโตชิยะอาตาโอลาลายังกังโกเตยะยังโกกตาเรโตระยังเตอาสาลยิไอสิตัวคาคังกาโอทาระนับปังกาตาเสดยาตุโอโซลยาโกตังการาจิจโลลยังกังโกโตชีลาคีกิโลโรเนนังปังโกตาชิโลโตชิราชิโลยังกากาไตเสรยังกาโอซาราเจโซระยังกากาเตอิสิริยโคโททางหังกาตา
ปูอยากได้หยังอีกบ่ครับ
อิสริยาตาคงหังกาไตเส
เครื่องนุ่งห่มอยากได้บ
เอซาโก่รายังกังกาอิสริยาโคโตเต
มนเด้อมนบอกลูกหลานแหน่ปึกนาสาหัสอยากได้เครื่องนุ่งห่มบ
เตโชทารังกังกาตาเตเตสยาตากาโอตาทาเทนันตะเก
่ อยากมีบริวารบ่
อยากให้เฮ็ดแต่ปฏิบัติให้ดียามวันศีลวันพระ
ครับ
เด้ออย่าผิดอย่าเถียงกัน
ครับ
เด้อจำศีลภาวนาเอา
ครับ ครับ
เด้อเอสาราระยังกังกาตาชิสาราระยังกังโกหาสาชิสาระยากาโตโจชารานันยังกังกาตาเสโรเชโรระยังกังโกหาตาปาราเจอชิยากาโตชิราระยังกังโกหาตาชิชาลาลายิเอจจิโอราระยังกังโกหาตาปารายังกากาสาจิเอติโอรายาชิชโลระเยนตาโอทาริชิชระกาโตเทนติรกาโปทาริยติสีระอาตังกังโกรายาสายิอาตากาเอสาระยังเกสายิอาตาโททันนันกาตา เฮ้ยมีคำมากอกยาไม่จากสามสี่คำก็ดีเด้อ นะวันศีลวันพระให้มาจากสามสี่คำก็ได้
ครับ
จากสามสี่คำ
ครับสามสี่คำเนาะปูเนาะ
สามสี่คำบ่น้ำลายดอก
ครับผมครับสามสี่คำเนาะครับเนาะครับ
ลิโตนซาดเด้อลิโตนซาดบัดนี้ขั้น
ครับครับ
อ่อนอะไรจังสี่เนี่ยพ่อก็ลิโตนซาดเอาคำหมากกอกยาจากสามสี่คำนะสามสี่คำเท่านั้นละบ่น้ำลายดอก
ครับ ครับผม ครับ
พยายามแต่เจ้าของถูกหลาย ขอน้ำสามสี่คำ
คร
เด้อั
บสามสี่คำเนาะปูเนาะ
เท่านั้นละ เด้อ
สาม
34
เท่านั้นละ
สี่เนาะปูเนาะ
บ่หยังหลายดอกขอเอา
บ่แม่นบอก
ครับ
คำมากอกยาน้ำสามสี่คำเท่านั้น
34
ครับครับสามสี่คำเนาะปูเนาะสามสี่คำครับ
สามสี่คำ ขอน้ำสามสี่คำเท่านั้นละคำมากอกยาอย่างอื่นแล้วแต่สีมีไห้บ่มีกระ
ครับ
บน 531ข้างล่าง31
สร้าง บ่เงียงน้ำลายดอกหาเท่านั้นล่ะเอาให้เฮ็ดให้ดี
ครับ ครับครับ
ปฏิบัติให้ดี เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิโชคมีชัยไปบัดนี้โอ้ยมันสิบ่ได้สติ ขันขึ้นหน้าขึ้นหลังเลยเหรอคันเอาสิบ่หมดซะบ่คันบ่เอาก็สิถึกซะบ่อยู่หั่นฮะเอามีเท่านั้นล่ะ
ครับ
เด้อ บัดนี้ ให้อยู่น้ำกันอย่างสันติสุขบ่แม่นว่าสิมาเบียดเบียนกันเด้อ
ครับครับผม
เอาอยู่น้ำกันอย่างมีความสุขนะ เอสาระเยสะยะโอโตทาระยะคังพังคาสาชิชะละละยะโกโตทิชะคังคังคาตาเอสะชิโชโกกปาชิชะลายังเกสะยะตาคาคาราเจการายะเสยิเรโกโกตังกังกังปาตาสาจิเยเทชิยากโตตันดปะไก
ค่ะ FC ทุกท่านก็ได้ เห็นอาจารย์ทองใสขอ เลขภูมิบ้านเนาะค่ะบ้านพ่อน้องพิมพ์เนาะค่ะ หลังจากก็อยู่บ้านบ่ได้เนาะค่ะก็ แรงเนาะค่ะเจ้าที่ก็แรงเนาะค่ะ วันนี้ได้มาทำขอขมาเนาะค่ะขอภูมิบ้านเนาะค่ะจะตั้งศาลให้เนาะค่ะก็ได้ตัวแนวทางมาฝากพี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ